สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหลอนปนตะลึงสาวกินกล้วยได้ครึ่งลูกเจอหน้าสัตว์ประหลาดติดบนเปลือกถึง3หวีวันที่ 18 ตุลาคมผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่ามีชาวบ้านในหมู่บ้านพบกล้วยน้ำว้าที่เปลือกเป็นรูปร่างมีสัตว์แปลกประหลาดซึ่งเจ้าของพบในขณะตัดกล้วยที่ปลูกไว้เพื่อนำมากินและพบเขาโดยบังเอิญซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ได้เดินทางไปดูกันและไม่เคยมีใครพบเห็นแบบนี้จากนั้นผู้สื่อข่าวจึงได้เดินทางไปที่บ้านหลังดังกล่าวพบว่าเป็นบ้านของนางสาวพัฒนันฤทธิอายุ 40 ปีอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลวังพง อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยเจ้าของบ้านได้นำกล้วยน้ำว้าจำนวน 3 หวีมาวางที่โต๊ะให้ผู้สื่อข่าวได้ดูนางสาวพัฒนันเล่าว่าในช่วงเที่ยงตนเกิดหิวจึงเอากล้วยที่ตัดไว้ออกมากินพอกินไปได้ครึ่งลูกก็เหลือบไปดูที่เปลือกกล้วยถึงกับตกใจเหมือนกับเป็นหน้าคนจ้องมองมาที่เราเกิดมาไม่เคยเจอและไม่เคยเห็นแบบนี้มองดูแล้วเหมือนแมวก็ใช่เหมือนเสือก็ใช่หรือเหมือนลิงก็ใช่จึงได้นำกล้วยทั้ง3หวีที่มาจากเครือเดียวกันมาวางและดูทีละลูกพบว่าหวีที่กินไป1ลูกมีลักษณะคล้ายกันอยู่1ลูกและอีก2หวีก็พบหน้าคล้ายสัตว์หวีละ2ตัวเช่นกันนางสาวพัฒนันเล่าต่ออีกว่าหลังจากพบหน้าสัตว์บนเปลือกกล้วยทำให้ตกใจกินต่อไม่ได้เพราะเป็นเรื่องแปลกจึงได้โทรไปบอกพี่สาวและได้โทรไปบอกแฟนซึ่งแฟนบอกว่าเคยได้ยินข่าวลักษณะแบบนี้มาบ้างซึ่งในอดีตถ้ากล้วยเป็นแบบนี้จะขายได้ราคาอย่างไรก็ดีขณะนี้ได้เก็บกล้วยทั้ง3หวีไว้เป็นอย่างดีไม่ได้นำมากินเพื่อที่จะอยากให้มีผู้ที่มีความรู้หรือมีประสบการณ์ด้านนี้มาช่วยดูว่าคืออะไรทำไมกล้วยจึงเป็นแบบนี้ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าหลังจากข่าวกล้วยน้ำว้ามีลักษณะแปลกประหลาดจำนวน3หวีได้เผยแพร่ออกไปทำให้ชาวบ้านใกล้เคียงหรือตำบลใกล้เคียงรวมถึงบรรดาผู้เชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์เดินทางไปขอดูไปขอชมกันอย่างไม่ขาดสายบางรายขอซื้อเพื่อจะไปบูชาแต่เจ้าของไม่ขายเพราะต้องการให้ผู้รู้ในเรื่องนี้ได้ดูก่อนและจะได้ขอคำแนะนำต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ